สวัสดีค่ะแม่แม่พบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ รายการครูก้อยพบแพทย์นะคะ ครูก้อยจะทำหน้าที่ในการสืบเสาะความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีเจริญพันธุ์เกี่ยวกับผู้มีบุตรยากนะคะ จะสอบถามคุณหมอให้แบบละเอียดยิบทุกขั้นทุกตอนในทุกคำถามที่แม่แม่สงสัย เรื่องความละเอียดให้ไว้ใจครูก้อยค่ะ บอกเลยว่าห้ามพลาดแม้แต่เทปเดียวค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่พบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะยินดีต้อนรับแม่แม่ทุกท่านเข้าสู่รายการครูก้อยพบแพทย์ค่ะ วันนี้นะคะครูก้อยยังคงนั่งอยู่กับคุณหมอคนสวยฝีมือดีแห่ง จี เอฟ ซี Clinic ค่ะแพทย์หญิงปรวรรณตั้งธรรมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์เจริญพันธุ์แห่ง จี เอฟ ซี Clinic หรือหมอมิ้งค่ะ
สนับสนุนโดย โอวาออลวิตามินบำรุงไข่ตัวจบ สยบทุกปัญหาท้องยาก
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
คำถามตาเอาไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะคุณหมอในเรื่องของอี
ค่ะ
รา Test ชุดตรวจประเมินความพร้อมของเยื่อบุโพรงมดลูกก่อนที่จะย้ายตัวอ่อน
ค่ะ
เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ครูก้อยยังไม่เคยลอง แล้วคิดว่าครั้งนี้อยากจะใช้เทคนิคนี้
<laughs>
แม่ๆหลายคนก็สงสัย
อ่า
เอ๊ะ อี รา Test เอ๊ะมันเมื่อก่อนไม่เคยได้ยินแต่ช่วงนี้ได้ยินถี่ๆมันคืออะไรคะคุณหมอ อีรา
ค่ะ
Test
จริงๆมันคือการเขาเรียกว่าชื่อเต็มของคำว่าอี
ค่ะ
อา อี อาร์ เอ เนี่ยมันย่อมาจากชื่อเต็มของเขาก็คือ Endometrial Receptivity Analysis
อืมโอเค
อ่า Endometrial ก็คือผนังมดลูก Receptivity หรือ
ค่ะ
Receptive ก็คือการรับ
ค่ะ
ได้ อ่า Analysis ก็คือ Analyze วิเคราะห์อะค่ะ
ค่ะ
อ่า ก็เหมือนเหมือนเอาเยื่อบุโพรงมดลูกมาวิเคราะห์ว่า เอ้ย
ค่ะ
เขาจะรับตัวอ่อนได้ในระยะไหน
ค่ะ
อ่า นะคะว่าใครบ้าง
ใครจะใช้ได้บ้างอ่าเหมือนครูก้อยอย่างเงี้ยเหมือนครูก้อยบอกว่าเฮ้ย
ถูกต้องถูกต้อง
เทคโนโลยีใหม่อยากใช้อ่ะ ครูก้อยมีข้อบ่งชี้ที่จะใช้ได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> แต่ แต่แต่ อ่า กำลังจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะครูก้อยท้องได้รอบแรกโดยการเตรียมแบบมาตรฐานทั่วไปอะค่ะ
อ๋อ เป็นเคสที่เราเคยท้องมาแล้ว ปกติเรามดลูกเราก็รับอะไรได้อยู่แล้ว อาจจะไม่ได้
ถูกต้อง
จำเป็น อ่า โอเค
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าตรงนี้พอเวลาทำเนี่ยมันก็จะมีเจ็บตัวนิดๆนะคะแล้วมันก็จะมีค่าใช้จ่ายพอสมควรหลัก
อืม ค่ะ
หลัก หลักหมื่นเลยเหมือนกัน หมอก็เลยส่วนใหญ่จะแนะนำในเคสที่จำเป็นจริงๆเท่านั้นนะ
ค่ะ
ใครบ้างที่จำเป็นนะจริงๆข้อบ่งชี้ของเขาก็คือว่าคนไข้ที่เคยได้รับการย้ายตัวอ่อนที่เป็น
อืม ค่ะ
blastocyst เกรดดีๆ
อืม
นะ สองครั้งขึ้นไปแล้วยังไม่สำเร็จ
อื ม ค่ะ
อ่า อันเนี้ยเรียกว่ามีข้อบ่งชี้แล้ว ซึ่งคำว่าเกรดดีของเขาเนี่ยจริงๆตาม indication ของ อี รา ไม่จำเป็นต้องตรวจโครโมโซมผ่านก็ได้นะคะ
อืม อืมค่ะ
ตรวจหรือไม่ตรวจโครโมโซมก็ได้ แต่ว่า blast เกรดสวยใส่แล้ว สองครั้งขึ้นไปไม่ติดเนี่ยก็จะทำ
อืมไม่ติด
อี รา เลยก็ได้
อืม ค่ะ
อ่า ซึ่งจริงๆตามข้อบ่งชี้เนี้ยก็บอกยากนะ แล้วหมอก็ดูหลายๆอย่างของคนไข้ด้วยค่ะเช่นสมมุติว่าเขาใส่สองรอบแล้วไม่ติดตัวอ่อนสวย
ค่ะ
แต่ว่าโอ้โหเป็นคนอายุเยอะแล้ว
ค่ะ
เช่นแบบว่า สามเจ็ด สามแปด แล้ว
อืม ค่ะ
ที่ทำมาไม่ได้ตรวจโครโมโซมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หมออาจจะแนะนำให้เขาตรวจโครโมโซมก่อน
อืม
อ่า เนื่องจากว่าความน่าจะเป็นในการที่เราจะเจอความผิดปกติของโครโมโซมตัวอ่อนอ่ะมันสูง
ค่ะ ค่ะ มันสูงอืม
กว่าคนที่จะเจอมดลูกผิดปกติ
ค่ะ
แต่ว่าสมมติว่าเอ้ยเป็นเคสอายุ น้อยๆเช่นอาจจะเพิ่งสัก
อืม
สามสอง สามสาม หรือ สามห้า ที่ เอ้ย ตัวอ่อนก็ตรวจโครโมโซมแล้วด้วย เกรดก็ดี แล้วไม่ผ่าน
ค่ะ
สอง รอบ อย่างรอบที่แล้วที่เราคุยกันไปเนี่ยค่ะ อีราจะ จะเข้ามามีโรในการตรวจก่อนที่จะใส่ครั้งถัดไป
อืม หมายความว่าจริงๆมันไม่ใช่ว่าข้อบ่งชี้ว่าจะต้องสองครั้งใส่ไม่ติดเป๊ะ คือคุณหมอก็จะต้องดูด้วยว่าอายุประมาณไหน
ใช่
บางทีอาจจะไม่ต้องใส่สองครั้งไม่ติดก็ได้ แต่ถ้าคุณแบบเป็นสตรีที่อายุเยอะแล้วมีความเสี่ยงต่อการที่จะไม่ติดอันเนื่องมาจากโครโมโซมผิดปกติ คุณหมอก็แนะนำว่าก็ตรวจโครโมโซมก่อนไหม เพราะบางทีอะที่มันไม่ติดอะเพราะมันมันจากโครโมโซมผิดปกติมากกว่าที่จะเป็นที่มดลูกนะ
ใช่
ถูกไหมคะ ครูก็เข้าใจอย่างนั้น
ใช่ ถูกต้องถูกต้องค่ะ
อ่ะโอเคค่ะ
ถูกต้อง
มีข้อบ่งชี้อะไรอีกไหมคะ
อืม
ดิฉันอยากใช้เทคโนโลยีนี้เหลือเกินอะไรเงี้ย
ก็ อา ข้อบ่งชี้ อ่า อันอื่นก็คือผนังมดลูกค่ะนะ
อืม
ถ้าสมมติว่า เออ คนที่มีผนังมดลูกแนวโน้มบาง เช่น สมมติว่า โห เตรียมโหมยากระหน่ำเท่าไหร่แล้ว
อืม
ก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ถึง
ไม่ขึ้น
ใช่ ไม่ได้ถึง แปด คือถ้าพวก เจ็ด กว่าๆนี่ยังถือว่ารับได้นะถ้าแบบ
ค่ะ
โอ้ หก ไม่ถึงหก
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้มีแนวโน้มเหมือนกันที่ ที่จะมีความผิดปกติเรื่องเรื่องของผนังมดลูกที่รับยาได้ไม่ดี
อืม ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะตรวจก่อนก็ได้นะ หรือ in case คนที่เป็นโรคทางพันธุกรรมค่ะเช่นกลุ่มทาลัสซีเมียกลุ่มฮีโมฟิเลียที่
อ๋อค่ะ ค่ะ
โอ้โห กว่าเราจะทำการถอดรหัสพันธุกรรมมาตรวจ
กว่าจะได้
ใช่ กว่าจะได้ตัวอ่อนมามันยากจริง
<chuckles> กว่าจะได้ตัวอ่อน ใช่
ใช่ใช่ใช่
อืม
เราก็เลย คืออันนี้ตัวอ่อนทุกตัวมีค่าแล้วมันมีน้อย
ค่ะ
ก็เลยจะคุยกับคนไข้ก่อนว่าอยากจะตรวจก่อนไหม ทั้งๆที่เขาอาจจะยังไม่เคยใส่เลย
อืม
เพื่อเหมือนปิดรูรั่วให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกข้อนึง
หรือกรณีคนรังไข่เสื่อมใช่ไหมหมอที่แบบโอ้โหได้ไข่ทีละใบสองใบแล้วกว่าจะได้ตัวอ่อนคัดโครโมโซมผ่าน
อ่า
อย่ารอฝังไม่ติดสองรอบเลยเพราะว่าไม่มีไข่แล้ว
อ่า ได้เหมือนกัน
อย่างนี้ก็ได้ถูกไหมคะ
<chuckles> ได้เหมือนกัน ใช่ค่ะ ได้เหมือนกันอ่านะอันนี้
อืม โอเค อันนี้คือข้อบ่งชี้ถูกไหมคะสำหรับคนที่ควรจะใช้
ข้อบ่งชี้ค่ะ
อี อาร์ เอ Test ก่อนที่จะย้ายตัวอ่อนเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาส คราวนี้พอมีข้อบ่งชี้แล้วอะสมมุติว่าเราได้ข้อบ่งชี้แล้วนะ
ใช่ค่ะ
เหมือนครูก้อยไม่ไม่มีข้อบ่งชี้ เพราะว่าหนึ่งครูก้อยเตรียมผนังมดลูกตามสูตรปกติเนี่ยมันก็สามารถตั้งครรภ์ได้พิสูจออกมาเป็นน้องเมดาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ต้องมาใช้คือมันพูดง่ายๆว่ามันมากเกินเบอร์ คือเบอร์เราคุณไม่ได้มีปัญหามากขนาดนั้นมันมากเกินเบอร์
อา <chuckles>
เสี่ยงเจ็บตัวเสี่ยงเสียเงินเสียทองก็ไม่ต้อง
ใช่
นะคะ คราวนี้คำว่าเสียเงินเสียทองคุณหมอ
ใช่
ราคาต่อการทำเนี่ยเท่าไหร่คะในการทำ อี อาร์ Test
จริง ๆ ราคาเท่าย้ายตัวอ่อน หนึ่ง รอบเลยค่ะ <chuckles>
ประมาณสามถึงสี่หมื่น
สามถึงสี่หมื่น บาท
สามถึงสี่หมื่น บาทแต่ถ้าสำหรับเคสที่คุณหมอบอกว่าเป็นเคสยากๆหรือมีตัวอ่อนน้อยจริงๆ
ใช่ค่ะก็แล้วแต่คลินิก อืม
พวกนี้ครูก้อยว่าคุ้มนะ เพราะว่า
อา ใช่ค่ะใช่
เราเราไม่มีตัวอ่อนให้ทดลองปิดเปอร์เซ็นต์รอยรั่วค่าใช้จ่ายประมาณนี้นะคะ
อือฮึ
คราวนี้เตรียมตัวอะไรบ้าง แล้วก็เริ่มกระบวนการยังไง คือ test ก่อนแล้วย้ายตัวอ่อนเดือนหน้าหรือยังไงคะคุณหมอ
ค่ะ จริง ๆ แล้วก็คือการเตรียมก่อนจะทำ อีรา เนี่ยค่ะมันคือการเหมือนเตรียมผนังมดลูกพร้อมที่จะใส่ตัวอ่อนเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
เหมือนกันทุกอย่าง ตั้งแต่กินเอสโตรเจน
ค่ะ
สอดโปรเจสเตอโรน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นับห้า
อืม
วันหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง โปรเจสเตอโรนนะหนึ่งร้อยยี่สิบ
อืมค่ะ
ชั่วโมง ก็คือ ห้า วันน่ะค่ะ เท่ากับเราย้ายตัวอ่อนปกติเลย แล้วเราก็ทำการแทนที่เราจะใส่ตัวอ่อน เราดูดเนื้อในโพรงมดลูก
อ๋อ
ณเวลานั้นออกมาตรวจแทน
เดี๋ยวสักครู่นะคะคุณหมอดูดเนื้อที่โพรงมดลูกคือยังไงคะสลบไหมหรือยังไงคะ
อา ซึ่ง ดูด อ่า ไม่ ไม่สลบ ไม่สลบ
อืม ขึ้นตั้งขาหยั่ง
มันจะคล้ายๆขึ้นขาหยั่งเลยค่ะอ่ะมันก็จะทำในต้องเป็นห้องห้อง
อ๋อค่ะ
sterile เนาะห้องเหมือนที่เวลาเราเก็บไข่ย้ายตัวอ่อนเนี่ยค่ะเพียงแต่ว่าคนไข้ไม่ได้สลบเราอาจจะมีให้ยาแก้ปวดหรือว่ายาคลายกังวลนิดหน่อยก่อนที่จะเริ่มทำหัตถการเพื่อไม่ให้คนไข้กังวลหรือเจ็บมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เครื่องมือการดูดเนื้อเนี่ยมันจะคล้ายๆหลอดกาแฟเล็กๆใช่ค่ะเป็นสุญญากาศเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม เป็นสุญญากาศหรือว่าเป็นยังไง
negative pressure นะก็เป็นหลอดยาวประมาณฟุตหนึ่งเนี่ยค่ะแต่ว่าเล็กๆเท่าหลอดกาแฟแล้วก็เวลาใส่เข้าไปในโพรงมดลูกปั๊บมันก็จะมี
ค่ะ อืม ค่ะ
negative pressure ในนั้นทำให้เราดูดเนื้อออกมาได้แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น
อืม อืม
negative pressure นี่แหละตอนที่เราดูดดูดปั่นๆเนื้อในโพรงมดลูกอะค่ะคนไข้ก็จะรู้สึกหน่วงๆคล้ายจะมีประจำเดือนหรือคล้ายแบบปวดถ่ายแบบนั้นเลยอ่า
อืม อืม อื ม ค่ะ ก็ ก็นิดนึงนะคะก็แสดงว่าไปตั้งขาหยั่ง
นะ ซึ่งก็
แล้วก็มีเครื่องมือถ่างแล้วก็มีหลอดคล้ายๆ
ใช่
หลอดกาแฟยาวๆ
ค่ะ
ที่เป็นคล้ายๆกับเป็นหลอดเป็นสุญญากาศ แล้วก็ดูดๆจุ๊บๆจุ๊บๆ เอาเนื้อเยื่อบริเวณโพรงมดลูกมาเพื่อที่จะตรวจสอบอะไรบางอย่างว่าผิดปกติไหม
ใช่
ก็จะเจ็บๆจี๊ดๆ
ใช่ค่ะ
แป๊บเดียวเสร็จใช่ไหมคะกี่นาทีคะคุณหมอ
ใช่ประ ประมาณสักห้าถึงสิบนาทีค่ะนะคือ
อ๋อก็ไม่นาน โอเคจี๊ดๆไม่นาน
ไม่นานมากไม่นานมาก
อารมณ์คล้ายๆตรวจ Pap smear test อารมณ์ประมาณนั้นไหมคะ
<chuckles> ถ้าถ้าคนไข้ได้ นานกว่าค่ะนานกว่า Pap smear แล้วก็เจ็บกว่า Pap smear
เจ็บกว่าใช่ไหมคะ เพราะ Pap smear มันแค่เขี่ย
อืมใช่
ไอ้นี่ดูด
ใช่ใช่ Pap smear แทบไม่เจ็บเลยอืม
อ๋อ ใช่ โอเคพอได้มาแล้วก็คือก็ไปส่งแลบ
เออ ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้ lab ในประเทศไทยยังไม่มีนะคะก็คือตัวบริษัท
อืม
main บริษัทแม่เลยอยู่ที่สเปนอ่าของโซนโซนเอเชียเนี่ยก็จะส่งไปรวมกันที่ญี่ปุ่นก่อน
อืม ค่ะ อ๋อโอเค
แล้วญี่ปุ่นเขาก็จะส่งไปที่บริษัทแม่อีกทีนั้นก็เลยจะรอผลนานนิดนึงค่ะสักประมาณสามสัปดาห์
โอเค ค่าใช้จ่ายมันก็เลยสูง
อ่าสาม
เพราะว่ามันยังไม่มีแลบไทยด้วย มันต้องส่งแลบนอกหมด
ด้วยค่ะด้วยด้วย
อืม แล้วพอ พอหลังจากที่เราใช้วิธีดูดสุญญากาศเนี่ย
ถูกต้อง
เราเจ็บตัวอีกหลายวันไหมคะคุณหมอ รู้สึกหน่วงๆอืม
ไม่ค่ะเจ็บเจ็บแค่ตอนนั้นเลยพอพอดูดเสร็จก็คือหายอ่าอาจจะมีหน่วงหน่วงท้องอีกแค่สักสองสามชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือหายเป็นปกติละ
โอเค อืม โอเคแล้วรู้ผลอีกประมาณ
อ่าค่ะ
สาม สัปดาห์ก็จะทราบผล ทราบผลนี่คือทราบผลว่าอะไรคะ
อืม อ่าเวลาเขาอ่านผลนะคะเขาจะอ่านว่ามันจะมีโซนที่เขียนว่า
ค่ะ
receptive ไว้ receptive คือมดลูกของคุณแมทช์แล้วรับตัวอ่อนได้ในระยะหนึ่งร้อยยี่สิบ
อื มค่ะ
ชั่วโมงที่เราทำไป
อืม ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือไม่มีปัญหาเราใส่หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงถูกต้องแล้ว
ค่ะ
อ่าแต่ถ้าสมมุติว่ามดลูกของคุณนั้นยังอ่อนไป
อืม
อ่ายังอ่อนไปก็คือเขาก็จะเขียนว่าเป็น pre receptive
อื ม
pre ก็คือก่อนอ่าก่อนช่วง
ก่อน
receptive ใช่ค่ะแล้วเขาก็จะอ่านจำนวนชั่วโมงมาให้ว่าเราจะต้องเพิ่มยาอีกสิบสองชั่วโมงนะอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะถึงจะมาลงช่วงที่ถูกต้อง
อืม อ๋อ คือคำนวณมาเสร็จสรรพให้เรียบร้อยเลยจากการแปลผล
อ่า คำนวณมาเสร็จสรรพเลย
เยี่ยมมากค่ะ
ใช่ค่ะอ่าเราก็แค่เหมือนทำตามเขาในการใส่ตัวอ่อนครั้งถัดไป
อา ค่ะ
อ่าหรือว่าผลอีกอันอาจจะอ่านว่า post receptive แปลว่าผนังนะหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงที่เราดูดมานั้น
อืมแก่ไปเหมือนที่หมอบอกใช่ไหมคะอืม
แก่ไปแล้วใช่ค่ะก็ต้องลดระยะเวลาการใส่โปรเจสเตอโรนลง
อื ม
อ่า แต่ว่าที่ยากก็คือมีบางเคสค่ะ คือปกติแล้วว่าผนังมันจะไม่ค่อยอ่อน หมายถึงว่า ห้า วันที่เราใส่ยาไปอะค่ะจะอ่อนเกินจะดูดซึมยาได้ไม่ดี
อ๋อ อืม
อ่า แต่กลุ่มที่แบบดูดซึมแล้วผนังแก่เกินอันเนี้ยน้อย อ่า เพราะฉะนั้นถ้าข้อมูลมันก็ยังค่อนข้างเหมือนมีไม่เยอะมาก
อ๋อโอเค อืม เพราะมันของใหม่
งั้นส่วนใหญ่ถ้าเขาอ่าน ใช่ค่ะ ต้องทำรอบ สอง เพื่อที่เขาบอกว่าโอเค ให้ try ที่ เก้าสิบหก ชั่วโมงนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องทำซ้ำ
อืม
ซึ่งถ้าคนไข้เจอกลุ่มเนี้ยก็จะนิดนึงเจ็บตัว สอง ที จากการทำอีร่า
แล้วก็ค่าใช้จ่ายเพิ่ม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สอง รอบ <chuckles> เออ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง ๆ ก็จะ
โอเคเลย
โหดหน่อย แต่ก็ถ้ามันช่วยเราได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีใช่ค่ะ
ใช่ ใช่ครูก้อยว่าคุ้มนะคะ อันนี้คือพูดถึงเรื่องของการแปลผลค่ะ
อืม
เหมือนที่คุณหมอบอกก็รอประมาณ
อือฮึ
สาม สัปดาห์ก็จะรู้เลยว่าผนังมดลูกเรา match หรือยัง คือถ้าสมมติว่ามัน มัน match แล้ว
ใช่ค่ะ
ความหมายก็คือพอประจำเดือนมารอบหน้าก็เป็นการเตรียมรอบจริง
ใช่ค่ะ แปลผลตาม อีร่า แล้วก็ใส่ไปตามนั้นได้เลย อืม
เขาอ๋อ สมมุติว่าเขาบอกว่ามัน มันได้แล้ว ผลมันได้แล้ว พอรอบหน้าคือรอประจำเดือนมา แล้วก็เริ่มกินพวกเอสโตรเจน เริ่มสอดโปรเจสเตอโรน ตามโดสที่ในใบประกาศผลอ่า
ที่ทำ
เขาแนะนำมาว่าเพิ่มยาลดยาอะไรยังไง
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะจัดตามนั้น พูดง่ายๆว่าผลอันเนี้ยมันเหมือนเป็นไกด์ใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้อง
guideline ว่า
ใช่ค่ะใช่
ครั้งเอาจริงอ่ะ เธอต้องเดินตามไกด์นี้นะ ซึ่งถ้ามันไม่มีอี
อือ ฮึ
อาร์ test เนี่ย มันก็จะไม่มีไกด์ ถูกไหมคะ
ใช่
มันก็เหมือนเราดูแค่จากการอัลตราซาวด์
ใช่ค่ะใช่
อืมมันจึง
อืมๆ
จึงเพิ่มโอกาส
ถูกต้อง
โอ้ อันนี้สุดยอดนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
อืม
อันนี้ในแง่ของมีข้อมูลไว้ไกด์สำหรับการทำรอบต่อไป แล้วเราควรที่จะห่างจากการที่เราทำ
ค่ะ
อี อาร์ test นะคะ เดือนหน้าเนี่ยควรจะใส่ตัวอ่อนเลย หรือว่าควรจะพักมดลูกก่อนอีก หรือว่าแล้วแต่หรือยังไงคะคุณหมอ
เอ่อ จริง ๆ แล้วมันสามารถใส่ได้เลยนะคะเช่น สมมุติว่าพอรอบที่เราทำ
อืม
อีร่า ไปปั๊บอะ พอทำ อีร่า เสร็จหมอก็จะให้หยุดยาฮอร์โมนทั้งหมดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณสัก สามถึงห้า วันก็จะมีประจำเดือนมาแล้ว
อืม ค่ะ
อ่า ซึ่งนับจากวันนั้นน่ะ ก็คืออีกเดือนหนึ่งประจำเดือนรอบถัดไปก็จะมา
ค่ะ
ซึ่งผล อีร่า มันใช้เวลาแค่
อืม
สาม วิ เพราะฉะนั้นเราจะรู้ผล
อืม
อีร่า ก่อนเมนส์รอบถัดไปมาแล้ว
ค่ะ โอเค
อา ซึ่งส่วนใหญ่แล้วหมอก็จะสามารถให้คนไข้เตรียมในเมนส์รอบถัดไปได้เลยอา
เก็ต อืม คือเมนรอบถัดไปที่หมอบอกอะไม่ใช่รอบถัดจากการทำ
ยกเว้นถ้า
อี อาร์ สามถึงห้า วันนะ ไม่ใช่ เพราะผลมันยังไม่ออก
ไม่ใช่ ใช่ค่ะใช่ๆๆอา
อ่า มันก็คืออีกรอบหนึ่งหลังจากผลออก พูดง่าย
อืม ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง ประมาณนั้น แต่ถ้าบางคนมีเหมือนกันพวกที่พื้นฐานผนังมดลูกบาง
ๆอืม
ๆ อยู่แล้ว
ค่ะ
พอเราโดน อีร่า ไปมันก็ดูดเนื้อไปประมาณหนึ่งอะค่ะ
อ๋อค่ะ
มันอาจจะต้องการเวลาฟื้นฟูหน่อย
ค่ะ
หมอก็อาจจะให้พักสัก สอง ไซเกิล ก็มีบ้างเหมือนกัน
อืม ก็มี
อา
โอเค
ประมาณนี้ค่ะ
ครูก็ยังมีคำถามอะไรที่ยังไม่ครอบคลุมถึง อี อาร์ test บ้างไหมคะคุณหมอ เพราะว่าเป็นไม่มีประสบการณ์ เอาบอกตรงๆเลย อี อาร์ test ครูก็ไม่มีประสบการณ์
อ่า หลายคนอาจจะ คนที่มีข้อบ่งชี้ที่ทำเนาะ อาจจะคาดหวังพอสมควรเลยว่า
อืม
เฮ้ย ทำ อีร่า แล้ว สมมุติว่าถ้าอีร่าเราผิดปกติ
อ๋อเข้าใจ
พอหมอแปลผลตาม อีร่า ใส่ครั้งถัดไปฉันท้องแน่ ๆอย่างเงี้ย
อืม
คือจริง ๆ แล้วต้องบอกว่ามันเพิ่มโอกาสจากของคนที่
ใช่
ที่ต่ำมากให้ขึ้นมาเท่ากับคนปกติ
ค่ะ
ซึ่งถ้าคนปกติทั่วไปอะ สมมุติตรวจ เอ็น จี เอส ผ่านแล้วอะ maximum rate ของการท้องจากการใส่ตัวอ่อน
อืม
เอ็น จี เอส อะค่ะก็คือจะอยู่สัก
ค่ะ
เจ็ดสิบ ห้าแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ตัวอ่อน เอ็น จีเอสคือตัวอ่อนคัดโครโมโซมผ่านนะคะนะคะโอกาสจะสูง
อ่า เพราะฉะนั้นมันยังไม่ ใช่ใช่
เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นของคุณแม่ที่ผ่านกระบวนการ
อา
ERA test แล้วอ่ะก็ดึงมาให้เท่ากับชาวบ้านเขา
ถูกต้อง
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่สูงกว่า
แต่มัน มันไม่ร้อย
อ่ามันก็ยังไม่มีอะไรร้อยคือต่อให้ตัวอ่อนคัดผ่านผนังมดลูกสวยนางฟ้าทำ
อาๆอา <chuckles>
ERA test แล้วก็ไม่ร้อยนะคะ แต่ว่ามันเพิ่ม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 เข้าไป
อืม
อ่ามันก็ยังมีเหมือนที่เหมือนที่เราคุยกันอะ
ใช่
antiphospholipid บ้างต้านตัวอ่อนบ้าง หรือคุณไปท้องเสียอะไรขณะใส่ตัวอ่อนโอ้โหมันยังมีประเด็นยิบย่อยมากๆ
<chuckles>
ที่จะทำให้เราไม่ติดก็ต้องอุดกันทุกรอยรั่ว อันนี้เหมือนที่คุณหมอบอกว่าบางทีเขาคาดหวังว่าเอ้ยพอ
ถูกต้อง
ERA test แล้วก็คือฉันต้องท้องร้อยนะ คุณหมอก็แจ้งให้ฟังว่ามันก็ยังมีปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้อง
อืม ใช่ค่ะน่าจะประมาณนั้น
น่าจะประมาณนี้โอ้อันนี้
อืม
ERA test เปิดโลกใหม่ของครูก้อยนะคะครูก้อยไม่ต้องทำนะคะ
อืม
เพราะว่ามดลูกพร้อม
<chuckles>
<laughs> มดลูกพร้อมนะคะ confirm ในการท้องได้คลอดได้
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่ง หลายคนจะ จะถามว่าทำ ERA Test หนึ่ง ครั้งอะค่ะ ผลอยู่ได้นานแค่ไหน
อ่าค่ะ
บางคนคิดว่าทำรอบนี้ใส่รอบหน้าไม่ท้องต้องทำใหม่ไหมอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าค่ะ
จริงๆไม่ ไม่ต้องค่ะ ตามข้อมูลของทาง ERA ที่ทำวิจัยมา ก็คือเราสามารถใช้ผลเดิมอยู่ได้ในระยะเวลา สาม ปี
โอ้นาน
นะ ถ้าในสาม ปีเนี้ยน้ำหนักเราขึ้นไม่เกิน ยี่สิบ กิโลนะ
ค่ะ
ถ้าน้ำหนัก น้ำหนักตัวคงเดิมไม่เกิน ยี่สิบกิโล
ค่ะ
โอเค ใช้ผลเดิมได้
โอเค
อ่ะ แต่ถ้าหลัง สาม ปีไป สมมติเรามาใส่ลูกคนที่สอง เราเคย
ค่ะ
ERA รอบแรกเราผิดปกติ เราเกิน สาม ปีไป ถ้าเกิดว่าเอาให้ชัวร์เราอาจจะต้องตรวจใหม่
โอเคสาม
อย่างเงี้ยค่ะ อา
ปี
อืม
นะคะ อันนี้คือ ERA test นะคะ
อืม
เป็นชุดตรวจโพรงมดลูกก่อนที่จะทำการย้ายตัวอ่อนเพื่อเพิ่มโอกาสสำเร็จนะคะ ข้อบ่งชี้คือใส่ตัวอ่อนคุณภาพดีเนี่ยสองรอบแล้วไม่ติดอ่า request ขอทำ ERA test ได้ หรือว่ากรณีอื่นๆ เช่นตัวอ่อนน้อยมากนะคะ มีปัญหาในเรื่องของรังไข่เสื่อม เป็นทาลัสซีเมีย หรืออะไรพวกนี้แล้วไม่มีโอกาสที่จะใส่หลายๆครั้ง สามารถมีข้อบ่งชี้ทำ ERA test ได้นะคะ แล้วก็ ERA test ค่าใช้จ่ายก็ประมาณนี้ค่ะ ย้ายเท่ากับการย้ายตัวอ่อนเลย สามหมื่น กว่าบาท สี่หมื่น นะคะ ต่อหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็แลบใช้เป็นแลบนอกรอผลประมาณสามวีคนะคะ วิธีการก็คือง่ายๆเลยไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษไปตั้งขาหยั่งนะคะ จากนั้นก็มีเครื่องสูญญากาศคล้ายๆหลอดกาแฟดูดจุ๊บๆๆมาแม่ก็รู้สึกหน่วงๆท้องเจ็บๆปวดนิดหน่อยไม่ถึงขั้นกับทรมานอะไรมากนะคะ แล้วก็นำเนื้อเยื่อเยื่อบุโพรงมดลูกอันนั้นแหละไปตรวจรอสามวีคแล้วเขาก็จะบอกมาเลยว่ามดลูกแม่พร้อมหรือยังอ่าถ้ายังไม่พร้อมต้องเติมยาลดยาอะไรยังไง คุณหมอก็จะสามารถปรับยาในการเตรียมผนังมดลูกในรอบประจำเดือนถัดมาได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นการเพิ่มโอกาสนะคะ ให้ตัวอ่อนเนี่ยฝังตัวได้มากขึ้น แต่ถ้าการฝังตัวอันเนื่องมาจากตัวอ่อนผิดปกติอันนี้ ERA test ไม่ได้ช่วย ERA test ไม่ได้ช่วยเรื่องโครโมโซมผิดปกตินะคะ
ใช่ค่ะ
หมายความว่าต่อให้ ERA test หรือผนังมดลูกนางฟ้ายังไงเหมือนที่คุณก้อยบอกถ้าโครโมโซมผิดปกติก็ไม่ฝังอยู่แล้ว โอเคค่ะนะคะ
ใช่
ขอบคุณคุณหมอมากๆวันนี้ได้ความรู้มากๆเลยในเรื่องของ ERA test ขอบคุณค่ะ
คะสวัสดีค่ะ
สวัสดี่ค่ะ และพบกับรายการครูก้อยพบแพทย์ได้ใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ